สวัสดีครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันบ้างไหมครับว่า เราจะทำยังไงให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไปตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่คนที่รอรับความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตอบของเรื่องนี้กันครับ กับกลยุทธ์ที่เรียกว่าการเรียนรู้ด้วยตนเอง คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ เพราะมันเป็นการท้าทายวิธีสอนแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคย แล้วก็เปิดประตูให้เราได้ไปเจอเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างบัณฑิตที่พร้อมสำหรับโลกในอนาคตจริง ๆ คือจริงๆ แล้วเนี่ยกลยุทธ์การสอนหลักๆ ก็มีอยู่ประมาณ 5 แบบนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้เราจะขอโฟกัสไปที่กลยุทธ์เดียวที่สำคัญมากๆสำหรับการสร้างคนรุ่นใหม่ นั่นก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือ individual study ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆ เลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย พลังของการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยมันสุดยอดมากนะครับ เพราะมันคือหัวใจสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนผู้เรียนจากคนที่รอรับความรู้เฉยๆ ให้กลายเป็นคนที่สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ด้วยตัวเองไปตลอดชีวิต ถ้าจะให้คำจำกัดความง่ายๆนะครับ การเรียนรู้ด้วยตนเองก็คือกลยุทธ์ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นอิสระ มีความรับผิดชอบและพัฒนาตัวเองได้ แต่ต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะว่า นี่มันไม่ใช่การปล่อยให้ไปเรียนกันเองตามมีตามเกิดนะ แต่คือการมอบอำนาจหรือ empower ให้พวกเขาได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองอย่างแท้จริงครับ เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้ก็คือการสร้างผู้เรียนที่สามารถออกแบบการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จัดการเวลาของตัวเองได้ เรียนตามความเร็วและความสนใจของตัวเอง ซึ่งทักษะแบบนี้แหละครับที่มันจะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะเรียนจบไปทำงานอะไรก็ตาม เอาละครับ มาดูกันที่เครื่องมือกลุ่มแรกกันเลย กลุ่มนี้จะว่าด้วยการใช้พลังของเทคโนโลยี แล้วก็คำถาม มาเป็นตัวช่วยให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ วิธีแรกเลยคือการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือที่เราเรียกกันว่า CAI ลองนึกภาพตามนะครับ นักศึกษาสายวิทยาศาสตร์สุขภาพกำลังเรียนเรื่องกายวิภาคผ่านโมเดล 3 มิติที่แบบหมุนดูได้ทุกซอกทุกมุม หรือนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ที่กำลังฝึกขั้นตอนในแลบผ่านโปรแกรมจำลองสถานการณ์ เฮ้ย มันทั้งสนุกปลอดภัย แล้วก็อยากจะเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ทุกที่ทุกเวลาเลย อีกวิธีหนึ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆในยุคนี้เลยก็คือการศึกษาทางไกลครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์อย่างใน MOOCs หรือการใช้ระบบ LMS ของมหาวิทยาลัยเองก็ตาม เพื่อให้นักศึกษาสามารถเข้าไปเรียนรู้หัวข้อเฉพาะทาง อย่างเช่นเทคโนโลยีชีวภาพ ได้จากทุกที่บนโลกใบนี้เลย แล้ววิธีที่ 3 ในกลุ่มนี้คือการใช้คำถามที่มอบหมายครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่คำถามท้ายบทแบบธรรมดาธรรมดา แต่ต้องเป็นคำถามปลายเปิดที่กระตุ้นให้คิดวิเคราะห์ อย่างเช่น เราอาจจะถามว่าอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นใหม่ล่าสุดเนี่ย มันมีประเด็นทางจริยธรรมอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้าง คำถามแบบนี้แหละครับ ที่จะผลักดันให้นักศึกษาต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อสร้างเป็นคำตอบของตัวเองขึ้นมา เอาล่ะครับ มาต่อกันที่กลุ่มที่ 2 ซึ่งเป็นวิธีที่อาจจะดูคลาสสิกหน่อย แต่บอกเลยว่าทรงพลังเสมอ นั่นก็คือการใช้การเขียน เพื่อวัดความเข้าใจแบบลึกซึ้งของผู้เรียนนั่นเอง วิธีแรกในกลุ่มนี้ก็คือการเขียน paper หรือบทความทางวิชาการนั่นเองครับ ลองนึกภาพการให้นักศึกษาไปทำ literature review เกี่ยวกับความก้าวหน้าล่าสุดทางด้านพันธุวิศวกรรม หรือเขียนบทความวิเคราะห์ในวิชาสัมมนาตอนปี 4 ดูสิครับ มันคือการฝึกทั้งการค้นคว้า การคิดวิเคราะห์ และการเรียบเรียงความคิดไปในตัวเลย ต่อมาก็คือการเขียนรายงานครับ ซึ่งจะต่างจาก paper ตรงที่จะเน้นการสรุปผลอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดในสายวิทยาศาสตร์เลยก็คือ รายงานผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ หรือรายงานการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติจากการทดลองทางคลินิกอะไรแบบนี้แหละครับ และสุดท้ายในกลุ่มการเขียนก็คือ เรียงความครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยนะในการฝึกทักษะการโต้แย้งอย่างมีเหตุผลและหลักการ อย่างเช่น การให้นักศึกษาเขียนเรียงความเชิงวิพากษ์ในหัวข้อที่ว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะส่งผลกระทบต่อวงการสาธารณสุขในอนาคตอย่างไร เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะครับ กลุ่มนี้จะเน้นไปที่การสร้างกรอบหรือโครงสร้างที่ชัดเจน เพื่อให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้อย่างอิสระ แต่ยังคงอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสม วิธีแรกคือสัญญาการเรียนรู้ครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆหน่อยนะ แต่มันคือข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนเลยครับ ที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดขอบเขตโปรเจกต์ของตัวเอง ตั้งแต่เป้าหมายคืออะไรจะส่งงานอะไรบ้าง ไปจนถึง deadline ซึ่งมันเป็นการฝึกความรับผิดชอบไปในตัวแบบเต็มๆ ต่อมาคือศูนย์กิจกรรมครับ ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่จริง ๆ ก็ได้นะ อย่างการจัดมุมเล็ก ๆ ในห้องแลบที่มีชุดทดลองง่าย ๆ ให้ทำ หรืออาจจะเป็นพื้นที่ในโลกดิจิตอลบนระบบ LMS ที่มีโมดูลการเรียนรู้ มีแหล่งข้อมูลต่างๆ ให้นักศึกษาเข้าไปสำรวจค้นคว้าได้ตามความสนใจของตัวเองเลย และวิธีสุดท้ายก็คือการระดมความคิดครับ เราอาจจะมองว่านี่เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง หรือทำในกลุ่มเล็ก ๆ ก็ได้ อย่างเช่น การระดมสมองเพื่อหาหัวข้อโปรเจกต์จบของตัวเอง เป็นการเปิดโอกาสให้ได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ โดยที่ยังไม่มีกรอบอะไรมาจำกัดเลยครับ ทีนี้พอเราเริ่มใช้วิธีการต่างๆ ที่ว่ามาทั้งหมดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับห้องเรียนบ้าง สิ่งที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ บทบาทของผู้สอนและผู้เรียนจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไร จากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหน บทบาทของผู้สอนจะเปลี่ยนจากผู้ถ่ายทอดความรู้ ไปเป็นที่ปรึกษาและผู้ประเมิน ส่วนผู้เรียนเองก็จะเปลี่ยนจากแค่ผู้รับข้อมูล กลายมาเป็นผู้จัดการการเรียนรู้ของตัวเองอย่างเต็มตัว หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือการเตรียมบัณฑิตให้พร้อมสำหรับโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับ เราไม่ได้ต้องการแค่คนที่รู้ แต่เราต้องการคนที่เรียนรู้เป็น มีความรับผิดชอบ กำกับดูแลตัวเองได้ เพื่อที่จะเติบโตไปเป็นนักนวัตกรรมที่ตลาดแรงงานในสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังมองหาอยู่ครับ และสุดท้ายนี้ครับคำถามที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ก็คือ พวกเราในฐานะผู้สอน จะนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้เพื่อสร้างสถาปนิกแห่งการเรียนรู้รุ่นต่อไปได้อย่างไร หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการหาคำตอบนะครับ